นางชัย เจ้าของร้านเลิศลอยโลหะกิจ กลับมาให้บริการอีกครั้ง ภายหลังที่น้ำจากบริเวณแยกกำแพงเพชร ถนนพหลโยธิน ได้ไหลเข้าท่วมนานนับสัปดาห์ ทำให้ไม่สามารถเปิดร้านได้ โดยในวันนี้นางชัยและคนงานได้ช่วยกันทำความสะอาด เพื่อกลับมาเปิดร้านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ จากความเสียหายที่เกิดขึ้น นางชัยบอกกับทีมข่าว matichononline ว่า ของที่อยู่ในร้านต้องขายในราคาถูก หรือต้องลดราคาเหลือครึ่งหนึ่ง เนื่องจากสินค้าอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกสำเร็จรูปอย่างนี้พวกตู้
เนี่ยเป็นอุปกรณ์ตู้อลูมิเนียมสำหรับทำทำมาค้าขาย
อลูมิเนียม
เสียหายไปเยอะไหมครับ
เดี๋ยวถ้าพูดถึงไม่ต้องคำนึงหรอกว่าลูกปืนก็หลายลัง
ค่ะ
เพราะฉันยกไม่ไหวอะ
มันหนักนะคะเนี่ย
เยอะแยะเลยค่ะ
น้ำเข้าไปข้างในสูงแค่ไหนคะเนี่ย
เนี่ยค่ะเนี่ยไม่กล้ามาแต่สำหรับข้างนอกนี่จมตูดเลย
ในร้าน อืม
ไม่กล้ามาจมก้นเลย
ค่ะเหรอคะ
เพิ่งมาผ่านทุกวันเลยค่ะนั่งมาดู ว่าวันนี้เห็นแห้งดีใจให้หลานมาทำความสะอาดให้
ค่ะ อ๋อค่ะ
เสียหายเยอะเพราะฉันแก่แล้วมันลูกปืนไม่ได้เก็บ
ปิดหยุดร้านไปกี่วันนะครับ
เป็นเดือนเลย
เดือนเลย คือน้ำที่ท่วมขังตรงนี้
เพราะมันมันมันค่อนตรงนี้มาก่อน
ค่ะ แต่มันจะกระทบคนมาซื้อของเราลำบาก
ไม่ต้องขาย
ไม่ต้องขายเลย
และจากผลกระทบในครั้งนี้ นางชัยยังบอกอีกว่า ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ เพราะก่อนหน้านี้ไม่คิดว่าน้ำจะท่วมสูง แม้จะมีการป้องกันไว้แล้วก็ตาม ประกอบกับรถขนาดใหญ่ที่สัญจรผ่านไปมา ทำให้คลื่นทะลักเข้ามาในร้านอย่างต่อเนื่อง
ซัดมาแต่รถใหญ่เขามาได้
อืม
ซัดมาขึ้นประตูจะ
อ๋อคลื่น
ถ้าช้ากันนิดหน่อยประตูนี้ก็จะพัง
อ๋อโดนคลื่นจากรถใหญ่กระทบเข้ามาด้วย
เป๋หมดเลยจ้ะ
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วไม่รู้จะขาย ก็มาทุกวันนะจะขายได้ไม่ได้
เช่นเดียวกับนายสมหมายสอนเตโช พนักงานขายของในห้างหุ้นส่วนจำกัดกรุงเทพบริการไฮเทค ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน ห่างจากแยกลาดพร้าวประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ โดยนายสมหมายกล่าวว่าที่ผ่านมาระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร และได้ลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อสองวันที่ผ่านมาแม้น้ำจะยังไม่แห้งสนิท แต่ก็สามารถเปิดให้บริการได้แล้ว ทั้งนี้จะยังไม่รื้อกระสอบทรายและอิฐบล็อกที่นำมาทำเป็นแนวกั้น ทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านข้างของร้าน
ประมาณนี้นะฮะไอกระสอบลูกที่สองนะฮะ
ขึ้นไปถึงกระสอบลูกที่สองเลยอ๋อแล้วมันเริ่มลดระดับเราตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ เพิ่งจะลดเมื่อวานเมื่อวานตอนนี้เมื่อวานมันอยู่ประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
นี่
อ๋อ ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้ก็แห้งไปพอสมควร
ครับ ครับ
นะคะ
ลงไวมากที่นี่
ค่ะ
ครับผม
แล้วค่ะที่อย่างนี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
มันมันไม่เข้าร้านนะ
อ๋อถือว่าเราป้องกันไว้ดี
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราปูนี้สูงด้วย
ค่ะ
พวก
เครื่องซักผ้า
เครื่อง ซักผ้าตู้เย็นทีวี
อ๋อเป็นเป็นของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน
ครับ
แล้วจะเปิดเมื่อไหร่อะครับ
อ๋อ
นี่เริ่มจะเปิดแล้ว
สักพรุ่งนี้
อืม
พรุ่งนี้คงจะเปิด
คิดว่าคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะเปิดได้
อ๋อพรุ่งนี้จะเปิดแล้ว
ครับ
นะคะก็ต้องปิดใหม่
ลูกเขาว่ามีลูกที่สองนะ
อ่าก็เนี่ยเขากำลังดูกันอยู่
แต่ว่ามันจะมีจริงว่ะ
อ่าทุกคน
ครับผม แล้วถ้าสมมติอะถ้ามันจะมีจริงแล้วมันจะมาเราจะป้องกันยังไงต่อ
ก็ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ
อ๋อ
ยังไม่รื้อตัวนี้
ครับผมครับครับ ส่วนผู้ที่เดินทางสัญจรผ่านไปมาเป็นประจำต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้น้ำจะลดแต่ยังมีความลำบากในการเดินทางเนื่องจากว่าพื้นที่อื่นน้ำยังท่วมสูงรถประจำทางที่ให้บริการมีน้อย เช่นเดียวกับวินมอเตอร์ไซค์ที่ให้บริการในซอยพหลโยธินได้บอกว่ามีความลำบากแต่เมื่อน้ำลดลงก็รู้สึกดีขึ้นและอยากให้น้ำในจุดอื่นๆลดลงด้วยเช่นกัน
ก็ลดลดลดลงแล้วแต่ว่ามันก็ยังการสัญจรยังเหมือนเดิมอ่ะยังไม่สะดวกนะฮะเพราะว่าต้องต้องอ้อม
ค่ะ
ต้องต้องศึกษาเส้นทางวันต่อวันอ่ะว่ารถที่ไหนจอดตรงไหนบ้างแล้วรถรถถ้ารถประจำทางนี่รอนานมาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่แท็กซี่เนี่ยบางครั้งเขาบอกเขาไปส่งได้แต่เขากลับไม่ได้ก็
อ่าเขาก็ไม่
ต้องอาศัยมอเตอร์ไซค์รับจ้างบ้างอะไรบ้าง
เมื่อทีมข่าว matichononline ได้สำรวจตั้งแต่แยกกำแพงเพชรไปตามถนนพหลโยธินขาออกผ่านสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิดมุ่งหน้าไปยังแยกลาดพร้าวจะเห็นได้ว่าน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัดเช่นเดียวกับฝั่งขาเข้าบางจุดน้ำเริ่มแห้งสนิทซึ่งก่อนหน้านี้ปริมาณน้ำได้ท่วมสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ขณะที่ห้างร้านและชุมชนทั้งสองข้างทางปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้วแต่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างเมื่อสำรวจไปยังถนนวิภาวดีทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกน้ำลดลงจนแห้งสนิทโดยเฉพาะบริเวณหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ก่อนหน้านี้น้ำได้ท่วมสูงจนรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้มีเพียงแต่ในซอยวิภาวดีเท่านั้นที่ยังมีน้ำท่วมขังทำให้การสัญจรของประชาชนในบริเวณนั้นยังไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่คอยอำนวยความสะดวกบอกว่าการสัญจรนั้นเริ่มง่ายขึ้นแล้วแต่ระดับน้ำที่แยกลาดพร้าวยังสูงรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้มีเพียงแต่รถกระบะยกสูงรถประจำทางและรถทหารเท่านั้นที่ยังสัญจรได้ดี
รถเล็กผ่านไม่ได้เลย
รถเล็กผ่านมาได้ยกเว้นรถประจำทางแล้วก็รถยกสูง
ค่ะ
รถทหาร
ค่ะ
แล้วตอนนี้การจราจรจัดยังไงบ้างครับ
การจราจรช่วงนี้วิ่งไปไปถึงแยกลาดพร้าวรถเล็กสามารถยูเทิร์นได้
อืม
ที่จะไปทำธุระฝั่งทหารไทยยูเทิร์นได้เจ้าที่จัดเกาะยูเทิร์นให้เปิดเปิดยูเทิร์นให้ในกรณีรถเล็กไม่สามารถผ่าน
ค่ะ
แยกห้าแยกลาดพร้าวได้
จากนี้ไปต้องติดตามดูกันว่าจากการรื้อแนวคันกั้นน้ำหรือบิ๊กแบ็กที่เขตดอนเมืองจะส่งผลกระทบหรือไม่อย่างไร หากน้ำบริเวณดังกล่าวกลับมาท่วมอีกครั้งก็แสดงว่ามีผลแต่จากนี้ไปถ้าน้ำไม่ท่วมอีกก็จะทำให้ห้างร้านต่างๆกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติ รวมถึงการสัญจรไปมาได้รับความสะดวกมากขึ้น เช่นเดียวกับการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งจุดให้บริการได้บอกกับทีมข่าวของเราว่าจะให้บริการจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย วุฒิพงษ์ matichononline รายงาน